สวัสดีครับ คันนี้เรามาพบกับ Honda Africa Twin นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะครับ ตอนนี้รถวิ่งมาแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะครับ คันนี้มากับปี๊บสามใบนะครับ เค ทู แคชบาร์บนล่างนะครับ มีสปอตไลท์สองคู่นะครับ มีการ์ดไฟหน้า รถสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ รถสวยๆจากร้าน เค พี Pro Superbike นะครับ